คณะทำงานนายกแจงข้อดีลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐ คณะทำงานนายกแจงข้อดีลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐปูทางสู่ e-Government ปลอดภัย เสมือนติดต่อหน่วยงานราชการได้ทั้งหมด วันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายสุภกรคงสมจิต คณะทำงานของนายกรัฐมนตรีด้านการลงทุนระหว่างประเทศกล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลเลือกใช้แอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ว่า แอปพลิเคชันดังกล่าวจะมีมากกว่าดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งสามารถนำไปสู่ e-Government ได้ประชาชนสามารถใช้บริการต่างๆภายในแอปพลิเคชันได้ทั้งการจัดทะเบียนย้ายบ้านขอมิเตอร์น้ำหรือมิเตอร์ไฟและอื่นๆซึ่งทั้งหมดจะสามารถนำมาทำแบบออนไลน์ได้ทั้งหมดช่วยให้สามารถลดค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาที่ประชาชนไปติดต่อกับหน่วยงานราชการและลดการเตรียมเอกสารต่างๆการใช้บริการของประชาชนก็จะทำให้รัฐบาลมีข้อมูลและสามารถออกนโยบายให้ตรงเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นทั้งค่ารถโดยสารค่ารักษาพยาบาลหรือแม้แต่ทุนการศึกษาเพราะรัฐบาลได้มีข้อมูลพร้อมไว้แล้วรวมถึงยังสามารถตรวจจับผู้ที่ทุจริตหรือผู้ที่ใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์ด้วยเพราะจะมีการเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดผ่านบล็อกเชน เบส ล็อก ส่วนการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันและการรักษาความปลอดภัยนั้นนายสุภกรยังอธิบายว่าการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันนี้จะเป็นการยืนยันตัวตนระดับสูงที่สุดตามกฎหมายและมาตรฐานการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลทำให้การทำธุรกรรมบนแอปพลิเคชันทางรัฐเสมือนการไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่และไม่มีแอปพลิเคชันใดในไทยที่มีผู้ยืนยันตัวตนหลัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนได้มากขนาดนี้มาก่อนนายสุภกรยังระบุถึงปัญหาที่ผ่านมาที่รัฐบาลไม่สามารถผลิตแอปพลิเคชันในลักษณะนี้ได้ว่าเนื่องจากแอปพลิเคชันในอดีตไม่สามารถเป็นไปตามเงื่อนไขกฎหมายได้ทั้งหมดได้แก่แอปพลิเคชันไม่ใช่ของรัฐเช่นเป๋าตังซึ่งตามกฎหมายแล้วไม่ถือว่าสูงที่สุดเกิดความลักลั่นและมักจะมีประโยชน์แอบแฝงเช่นขายสลากออนไลน์ขายประกันขายทองโดยใช้นโยบายของรัฐแต่ไม่ยั่งยืนสำหรับคนไทยหากจะนำข้อมูลมาประมวลผลต่อก็มีข้อต่อรองเรียกร้องได้หรือแอปพลิเคชันบางชนิดเช่นหมอพร้อม ไทยไอดี ก็ไม่ได้รับอำนาจให้ทำธุรกรรมได้มากกว่าของหน่วยงานแต่แอปพลิเคชันทางรัฐมีอำนาจตามกฎหมายให้เป็นผู้ทำ e-government ได้นายสุภกรยังมั่นใจว่าการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐของรัฐบาลจะเป็นการนำศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลหรือ Digital Infrastructure เหล่านี้มาพัฒนาทำให้ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นถนนไปสู่ดิจิตอลวอลเล็ตได้ในอนาคต จุรินทร์ซัดเงินหมื่นรอบอยังต้องเล่นบท ลิงแก้หาไม่รู้จะได้กี่โมง จุรินทร์ชี้ดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลยังต้องเล่นบท ลิงแก้หาต่อไปเพราะปัญหายังอยู่ที่สามข้อเดิมคือแหล่งเงินวิธีทำและไม่รู้จะได้แน่ๆกี่โมงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้ความเห็นเรื่องพระราชบัญญัติงบรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท เพื่อเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งเงินจากตามโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่จะเข้าสภาวาระ สองถึงสาม ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ว่า จนถึงวันนี้แล้วปัญหายังคงค้างอยู่ที่เดิมอย่างน้อย สาม ข้อ คือ ข้อ หนึ่ง แหล่งเงินนอกจากจะเอามาจากงบ หกสิบเจ็ด ปกติงบ หกสิบเจ็ด เพิ่มเติมงบ หกสิบแปด ปกติแล้วอีกก้อนที่ต้องจัดการหามาให้ได้คือจากงบ หกสิบแปด เหลือจ่าย หนึ่งจุดสามสอง แสนล้านบาท ซึ่งจนวันนี้รัฐบาลยังไม่กล้าบอกว่าจะเอามาจากส่วนไหนด้วยวิธีไหนอย่างไร และจนวันนี้เงินในส่วนธกส.ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้หรือไม่เพราะกระทรวงการคลังบอกว่ายังไม่ปิดทาง ข้อ สอง หากนำเงินธกส.มาแจกก็จะมีปัญหาข้อกฎหมายตามมาอีกว่าผิดกฎหมายหรือไม่รวมทั้งข้อกฎหมายการใช้งบข้ามปีหรือเหลื่อมปีที่ฝ่ายค้านเคยตั้งข้อสังเกตไว้ และข้อ สาม เรื่องวันเวลาแจกที่แน่นอนเพราะยิ่งทอดเวลายิ่งไม่ชัดเจนทั้งที่เคยบอกว่าจะชัดเจนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเคยบอกว่าจะแจกในไตรมาส สี่ แต่พอมาถึงวันนี้บอกว่าอาจจะไปถึงเดือนธันวาคมเพราะระบบยังไม่พร้อมและไม่แน่หรอกว่ายังจะมีอะไรเปลี่ยนไปจากนี้อีกหรือไม่สะท้อนว่าจนถึงวันนี้ปัญหายังคงค้างอยู่ที่เดิมรัฐบาลก็ยังคงต้องเล่นบทลิงแก้หาอีกต่อไปจนกว่าจะไม่มีบทในเรื่องให้เล่น จึงเชื่อว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการอภิปรายและซักถามในประเด็นเหล่านี้รวมอยู่ด้วย จึงขอให้รัฐบาลเตรียมตอบคำถามล่วงหน้าไว้ด้วยเพราะประชาชนรอคำตอบอยู่จะได้แน่ๆกี่โมง